ทุกคนคะสถิติการจับกุมน้ำมันเถื่อนโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสรรพสามิตและศุลกากรเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สี่ เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมากกว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คดีนะคะคิดเป็นน้ำมันเถื่อนมากกว่า สิบหก ล้านลิตรแน่นอนค่ะว่าภาษีที่หายไปมีมูลค่ามหาศาลวิธีการที่ยังคงพบอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือการลักลอบนำเข้าผ่านพื้นที่ชายแดนภาคใต้นี่แหละค่ะเพราะกลุ่มน้ำมันดีเซลและเบนซินในมาเลเซียยังราคาถูกกว่าประเทศไทยส่วนต่างที่สูงนี่แหละค่ะเป็นแรงจูงใจสำคัญให้เกิดการกระทำความผิดวิธีนี้เจ้าหน้าที่พบว่าผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่นะคะหรือที่เรียกว่ากองทัพมดอย่างคดีที่มีการจับกุมเมื่อเดือนที่ผ่านมาในตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาพบว่าทำมานานนับสิบปีเลยนะคะ พฤติกรรมของคนกลุ่มนี้จะคล้ายๆกันค่ะคือใช้เครือข่ายรถบรรทุกสินค้าที่เข้าออกไทยมาเลเซียอยู่เป็นประจำดัดแปลงถังน้ำมันให้มีขนาดใหญ่บรรจุได้ประมาณ หนึ่งพัน ลิตรวิ่งเข้าออกวันละ ห้าถึงสิบ รอบ วิธีการเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อส่งสินค้าเสร็จก็จะแวะเติมน้ำมันในประเทศมาเลเซียจนเต็มถังน้ำมันที่แอบดัดแปลงและกลับเข้ามาฝั่งประเทศไทย พอเข้ามาแล้วก็จะไปจุดนัดพบเพื่อถ่ายเทน้ำมันให้กับรถกระบะซึ่งไม่ห่างจากด่านพรมแดน การจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งในเครือข่ายค้าน้ำมันเถื่อนและกำลังขยายผลไปยังเครือข่ายที่กระจายอยู่ในอีกหลายจังหวัดนะคะตั้งแต่สงขลาสตูลและนราธิวาส คุณผู้ชมคะถ้าดูจากสถิติการจับกุมน้ำมันเถื่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด คดีรวมเป็นน้ำมันเถื่อนกว่า เก้าล้านสองแสนลิตรพบว่าเกือบร้อยละ เก้าสิบ เป็นกลุ่มน้ำมันดีเซลนะคะรองลงมาคือน้ำมันเบนซินน้ำมันเตาและสารโซเวนต์ค่ะ ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเปิดให้มีการขนถ่ายสินค้าผ่านแดนช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนเพียงแค่ สี่ เดือนมีปริมาณน้ำมันเถื่อนที่จับกุมได้สูงถึง หกล้านเก้าแสนลิตรค่ะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมแค่กองทัพมดถึงขนน้ำมันเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วมันมีอีกวิธีการหนึ่งค่ะที่ใช้ขนน้ำมันเถื่อนเข้ามาคือการตั้งบริษัทส่งออกน้ำมันแต่ไม่ส่งออกจริงอธิบายผ่านตัวอย่างการอายัดรถบรรทุกจำนวน แปด คันบริเวณด่านสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะรถทั้ง แปด คันนี้นะคะเป็นรถบรรทุกน้ำมันเจ้าหน้าที่ระบุถึงข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนว่ามีนายหน้าว่าจ้างบริษัทชิปปิ้งแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาให้นำน้ำมันจากประเทศมาเลเซียส่งออกไปประเทศลาวโดยขออนุญาตใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านมีเอกสารขอเคลื่อนย้ายสินค้าผ่านแดนจำนวน แปด ฉบับ ในเอกสารเนี่ยระบุว่าเป็นการนำน้ำมันดีเซลจากมาเลเซียเข้าไทยผ่านด่านศุลกากรสะเดาและจะออกจากไทยบริเวณด่านศุลกากรบึงกาฬเพื่อไปยังประเทศลาวนะคะแต่เมื่อตรวจสอบกลับพบว่าภายในระยะเวลา สามสิบ วันตามข้อกำหนดของพระราชบัญญัติศุลกากร รถบรรทุกทั้ง แปด คันไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศตามที่แจ้งไว้เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรบึงกาฬจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรสะเดาเฝ้าติดตามรถต้องสงสัยและสามารถอายัดได้นะคะหลังรถบรรทุกย้อนกลับมาที่ด่านสะเดาเพื่อจะข้ามกลับไปยังประเทศมาเลเซียโดยในรถทั้ง แปด คันเนี่ยไม่มีน้ำมันที่บรรทุกเข้ามาหลงเหลืออยู่เลยซึ่งรวมๆกันแล้วก็ราว สามแสนสองหมื่น ลิตรที่หายไปกรณีนี้ยังอยู่ระหว่างการอายัดและตรวจสอบนะคะยังไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นการขนน้ำมันเถื่อนเข้ามาขายในประเทศไทยหรือไม่ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยได้ติดต่อไปยังบริษัทชิปปิ้งได้ข้อมูลว่ารถบรรทุกทั้ง แปด คันเสียจึงนำน้ำมันออกไปส่งยังลาวตามกรอบระยะเวลาที่แจ้งไว้ไม่ได้นะคะประเทศไทยสูญเสียอะไรจากการค้าน้ำมันเถื่อนนะคะลองมาดูข้อมูลตัวเลขที่เจ้าหน้าที่เคยคำนวณไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ตัวอย่างคือน้ำมันเบนซินตอนนั้นเนี่ยถ้านำเข้าอย่างถูกต้องนะคะอัตราภาษีสรรพสามิตจะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ถึง หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอีกราว หกสิบสอง สตางค์ถึง หกบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง บาทต่อลิตร การนำเข้าน้ำมันเถื่อนจึงมีส่วนต่างอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ บาทหรือถ้าเป็นดีเซลส่วนต่างก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงแปด บาทค่ะแน่นอนค่ะว่านี่กลายเป็นแรงจูงใจให้เกิดการกระทำความผิดเรายังได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่ารถบรรทุกน้ำมันหนึ่งคันสามารถบรรทุกได้ประมาณ สี่หมื่น ลิตรก็ลองคูณส่วนต่างกันดูค่ะกลับมาติดตามข้อมูลจากกลุ่มข่าวสืบสวนสอบสวนได้ใหม่ใน The Exit Highlight สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ